สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมและลูกค้าทุกท่านที่เข้ามานะครับผมก็เหมือนเคยนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นการขายเสื้อผ้าแฟชั่นนะครับญี่ปุ่นเกาหลีนะครับเป็นงานแฟชั่นผู้หญิงนะครับผมมันก็จะเป็นงานคละสีคละไซส์คละลายนะครับมัดหนึ่งนะครับจะมีทั้งหมดอยู่ ห้าสิบ ตัวนะครับมัดละสี่ร้อยบาทนะครับผมนี่งานป้ายก็มีอะไรก็มีนี่นะครับนี่นะครับผมมาเดี๋ยวเราจะมาแกะให้ดูว่าสินค้าข้างในนี้จะเป็นยังไงบ้างยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อท่านใดสนใจสินค้านะครับก็เพื่อเป็นกระบอกเสียงหน่อยเพื่อได้สร้างอาชีพได้นะครับหารายได้เพิ่มนะครับผมต้นทุนต่อตัวนี้ก็ไม่ถึงตกอยู่ไม่ไม่ถึงสิบบาทนะครับผมมัดละสี่ร้อยห้าสิบตัวก็อยู่ประมาณไม่ถึงสิบบาทและบางตัวมันสามารถไปได้มากกว่าได้มากกว่าต้นทุนเข้าใจไหมครับอย่างผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะต้องไปขายขายตลาดนัดนะครับผมก็จะไปขายตัวละยี่สิบบาทนะครับยี่สิบบาทยี่สิบบาทยี่สิบบาทและบางตัวมันไปได้มากกว่ายี่สิบบาทนะครับมาเดี๋ยวเรามาเริ่มดูเลยดีกว่าว่าตัวแรกจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมแกะให้ดูเพื่อเป็นตัวอย่างนะครับเผื่อคุณลูกค้าไว้รับพิจารณานะครับอันนี้เป็นงานป้ายด้วยนะครับนี่ป้ายยังอยู่เลยนี่นะครับตัวที่หนึ่ง นะครับป้ายยังอยู่เลยนี่อันนี้ก็จะเป็นแบบ feel สายเดียวหน่อยตัวที่สอง นะครับผมนี่น่ารักเลยสามนะครับผม นะไปกันไวๆนะครับนะครับสี่อันนี้จะเป็นเสื้อคลุมนะครับผมมันจะคละกันไปนะครับคละหลายๆแต่ละมัดไม่เหมือนกันนะครับกี่ตัวละห้าห้าไหมนะครับผมนะ อ่ะหกนะครับสักสิบตัวนะสิบตัวเป็นตัวอย่างนะครับผมหกนะนี่เจ็ดนะครับ เจ็ดนะครับผมอ่ะแปดนะครับ อ่ะไปต่อนะเก้านะครับ นี่สวยๆน่ารักน่ารักเลยนะครับแฟชั่นเกาหลีญี่ปุ่นสิก็ประมาณนี้นะครับสินค้านะครับผมที่ที่ออกมานะครับผมยังไงก็ฝากพิจารณาไปด้วยนะครับค่าจัดส่งนะครับอันนี้ไม่ไม่ได้รวมกับตัวไอ้ไอ้นี่นะมัดนี่นะครับมาจำนวนสินค้ามีทั้งหมดห้าสิบตัวราคาสี่ร้อยบาทไม่รวมค่าจัดส่งนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อค้าแล้วก็เพื่อเป็นการพัฒนาอาชีพหรือเออเผื่อท่านใดเขาสนใจจะหารายได้เพิ่มหาอาชีพเพิ่มอาชีพเสริมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปเท่านี้สวัสดีครับ ผมลืมทิ้งช่องทางการติดต่อนะครับเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณมากๆและสวัสดี See you.